สวัสดีครับ ผม FourBe นักข่าวหน้าใหม่ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม วันนี้จะมาเสนอข่าว คนอยากมีบ้านเฮ ธอส.เทขายบ้านมือสอง ถูกสุดเริ่ม 35,000 บาท ดอกเบี้ย 0% ก่อนจะเข้าเนื้อหาข่าวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับผม เอาละครับมาเข้าเนื้อหาข่าวกันดีกว่า ข่าวดีสำหรับคนที่อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ หรือธอส.เติมความฝันของคนอยากมีบ้าน จัดงานประมูลทรัพย์ 22 สิงหาคม 2563 นำบ้านและที่ดินกว่า 5,500 รายการ ขายในราคาลดสูงสุด 50% ราคาต่ำสุดแค่ 35,000 บาท นายฉัตรชัย ศิริไวย กรรมการผู้จัดการ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ หรือธอส.เปิดเผยว่าธนาคารจะมีการจัดงานประมูลขายทรัพย์สินธนาคาร ครั้งที่ 1/2563 หรืองานประมูลบ้านมือสอง ในวันเสาร์ที่ 22 สิงหาคมนี้ ซึ่งทรัพย์ที่จะนำออกมาประมูลในครั้งนี้ มีทั้งบ้านเดี่ยว บ้านแฝด ทาวน์เฮาส์ ห้องชุด แฟลต อาคารพาณิชย์ และที่ดินเปล่ากว่า 5,500 รายการ มีทั้งในพื้นที่กรุงเทพและต่างจังหวัด บ้านมือสอง ธอส.ทำเลดีใกล้รถไฟฟ้า ทรัพย์ถูก ราคาเริ่มต้นแค่ 35,000 บาท โดยราคาเริ่มตั้งต้นประมูลลดสูงสุดถึง 50% มีราคาเริ่มต้นประมูลต่ำสุดอยู่ที่ 35,000 บาท และมีทรัพย์ทุกระดับทุกราคาทั้งบ้านเดี่ยว บ้านแฝด ทาวน์เฮาส์ ห้องชุด แฟลต อาคารพาณิชย์ และที่ดินเปล่า ซึ่งในกรุงเทพนั้นมีทั้งหมด 550 รายการ ส่วนผู้ที่สนใจทรัพย์ทำเลดีอยู่ใจกลางเมือง มีที่น่าสนใจดังนี้ อาคารพาณิชย์ 18 ตารางวา อยู่ติดถนนจรัญสนิทวงศ์ห่างจากสถานีรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วง สถานีท่าพระเพียง 380 เมตร ซึ่งราคาตั้งต้นประมูลลดลงจากราคาจำหน่ายปกติที่ 5,265,000 บาท คงเหลือ 4,740,000 บาท ทาวน์เฮาส์ 33.3 ตารางวา อยู่ในซอยพหลโยธิน 52 ห่างจากสถานีรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียว สถานีตลาดสะพานใหม่เพียง 2,000 เมตรเท่านั้น ซึ่งราคาตั้งต้นประมูลลดลงจากปกติ 4,177,000 บาท เหลือ 3,350,000 บาท สำหรับบ้านมือสองในต่างจังหวัดลดลงสูงสุดถึง 60% ส่วนในต่างจังหวัดราคาเริ่มต้นประมูลลดลงสูงสุดถึง 60% จากราคาปกติ ซึ่งหลายรายการตั้งอยู่ในใจกลางเมืองอาทิบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ใกล้วิทยาลัยนครราชสีมา และตลาดเซฟวัน จังหวัดนครราชสีมา หรือทรัพย์ประเภทที่ดินเปล่าจังหวัดกาญจนบุรี ที่มีราคาเริ่มต้นประมูลต่ำที่สุดเพียง 48,000 บาทเท่านั้น เลือกผ่อนได้อย่างสบายใจ ดาวน์ดอกเบี้ย 0% สำหรับผู้ที่ชนะการประมูล สามารถเลือกใช้สิทธิ์ผ่อนดาวน์ดอกเบี้ย 0% นานสูงสุด 60 เดือน วงเล็บเฉพาะรายการทรัพย์ราคาไม่เกิน 2 ล้านบาท และผู้ซื้อมีรายได้ไม่เกิน 20,000 บาท วงเล็บปิด และสามารถเข้าอยู่ในช่วงผ่อนดาวน์ได้ เพียงชำระเงินประกันไม่ต่ำกว่า 1.5% ของราคาที่ประมูลซื้อ หรือเทเงินดาวน์ 20% ของราคาที่ประมูลซื้อได้ทันที ส่วนที่เหลือยื่นกู้ได้สินเชื่อดอกเบี้ย 0% นาน 24 เดือน โดยไม่เสียค่าประเมินราคา และผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง 40 ปี ทั้งนี้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.ghbhomecenter.com หรือ www.ghbank.co.th สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ วงเล็บ Call Center โทร 02 645 9 แล้วก็ 03 ตัวนะครับ หรือ Facebook fan page ธนาคารอาคารสงเคราะห์สำหรับเว็บไซต์เบอร์โทร แล้วก็แฟนเพจผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับใครสนใจก็รีบด่วนเลยนะครับผม เพราะจะประมูลกันพรุ่งนี้แล้วนะครับผม รีบเลยนะครับผม ใครอยากจะมีบ้านอยู่ บ้านใหม่อยู่ ถึงจะเป็นบ้านเก่าหน่อย แต่ก็มีคุณค่าทางจิตใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ผม สวัสดีครับ